สวัสดีค่ะ แม่แอ้นะคะ ทำประกันให้ลูกตอนไหนดีที่สุด คำตอบก็คือทำได้ตั้งแต่ลูกอายุ สิบห้า วันนะคะ คือทำให้เร็วที่สุด เพราะว่าลูกยังไม่มีประวัติการรักษาหรือประวัติการเจ็บป่วย ดังนั้นถ้าทำประกันก็ง่ายกว่าในการรับพิจารณานะคะ ถ้ารอให้ลูกเจ็บป่วยมีประวัติการรักษาแล้วเนี่ย มันก็จะทำได้ยากขึ้น มีผลต่อการพิจารณาเรื่องของค่าเบี้ยประกันนะคะ หรือถ้าสมมติว่าเจ็บป่วยในอาการที่ค่อนข้างจะรุนแรงเนี่ย บางทีบริษัทประกันเขาอาจจะไม่ได้รับพิจารณานะคะ คำแนะนำก็คือทำให้เร็วที่สุดได้ตั้งแต่ลูกอายุ สิบห้า วันเลยนะคะ ทีนี้สำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ ตอนนี้กำลังเตรียมคลอดอยู่นะคะ ก็คงจะหาข้อมูลหลายๆอย่างซื้อของเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ ก็อยากให้ดูเรื่องของประกันสุขภาพให้ลูกไปด้วย ตอนที่ยังมีเวลานอนนะ ตอนนี้ยังพอได้นอนบ้าง คุณแม่อาจจะนอนได้น้อยกว่าคุณพ่อ ก็แต่ว่ายังไงก็มีเวลามากกว่าหลังคลอดแน่นอน หลังคลอดมาในหัวจะฟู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 แบบตาเป็นหมีแพนด้าไม่ได้อ่านไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะคะ ตอนที่ยังมีเวลาเนี่ยหาข้อมูลไว้ก่อนเลยนะคะ ลองคุยกับตัวแทนดูก็ได้ว่ามีประกันสุขภาพรูปแบบไหนบ้างที่ เอ่อเหมาะกับกำลังทรัพย์ของเรา แล้วก็มีความคุ้มครองที่เพียงพอให้กับลูกน้อยของเรานะคะสิ่งที่อยากให้ทำใจไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าค่าเบี้ยประกันสุขภาพของเด็กเนี่ยมันค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วนะคะ สูงเพราะอะไร เพราะว่าเด็กเขามีโอกาสที่จะเจ็บป่วยได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่นะคะ เขายังไม่มีภูมิคุ้มกันเหมือนกับผู้ใหญ่แบบเรา ดีที่สุดเนี่ยคือไม่อยากให้ลูกป่วย ถูกไหมคะ พ่อแม่อย่างเราก็ เจ็บปวดทุกครั้งเวลาที่ลูกไม่สบาย ยังจำได้ว่าน้องภูมิเนี่ยลูกของแม่แอ้เนี่ยเวลาที่ต้องใส่สายน้ำเกลือครั้งแรกอะแม่ร้องหนักกว่าลูกอีก มันมันเจ็บแทนลูกมากๆนะคะ แต่ว่าถ้าลูกเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยเราพ่อแม่เนี่ยก็อยากให้ลูกรักษาใน สถานพยาบาลเอ่อที่ดีที่สุด แล้วถ้าใกล้บ้านได้ก็ยิ่งดี และแน่นอนว่าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยเวลาบิลมันออกมา มันสูงกว่าเบี้ยประกันแน่นอนนะคะ อันนี้พูดจากประสบการณ์ตรง ไม่เกี่ยวว่าแม่เป็นตัวแทนประกันหรือเปล่า แต่พูดในฐานะแม่คนหนึ่งนะคะ ฟังถึงตรงนี้แล้ว ถ้ามีคำถามหรืออยากปรึกษาขอข้อมูลเพิ่มเติม ก็ลองทักไลน์มาคุยกับแม่แอ้ได้นะคะ คุยกันในฐานะคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกน้อยเหมือนกัน แม่ก็อยากดูแลให้พ่อแม่ทุกคนมีความสบายใจในเรื่องของ เอ่อสุขภาพของลูกน้อย ไม่อยากให้เขาเจ็บป่วย หรือถ้าเจ็บป่วยขึ้นมาเขาจะต้องได้รับการรักษาที่ดีที่สุดที่เราสามารถให้เขาได้ นะคะ ยังไงลองทักไลน์มาคุยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ